ตอนที่ 29 ชื่อตอนว่า การนำทัพครั้งสุดท้าย สงครามชายแดนระหว่างแคว้นฟางเฟยกับแคว้นปี้เฉินกำลังเริ่มต้นขึ้นอย่างเป็นทางการฮ่องเต้เซียวเทียนคงออกราชโองการให้กองทัพทุกฝ่ายออกต้านศึกนี้พร้อมกัน ราชโองการฉบับนี้มาถึงกองทัพของกูปอเหวินในเช้าวันต่อมา แม่ทัพใต้เรียกประชุมขุนพลแต่ละกองทันที ฝูมู่หลินไม่ได้เข้าร่วมในการประชุมครั้งนี้ด้วยเหมือนกันกับทุกครั้งที่ผ่านมา นางนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับฟางเฟยแต่กลับไม่ได้คำตอบที่น่าพอใจ แม่ทัพในกองเมื่อไม่เห็นนางที่ดีแต่วางแผนเป็นแค่ในตำรา ทุกคนจึงรู้สึกคึกคักขึ้นมามากกว่าทุกที พวกเขาต่างช่วยกันเสมอ แผนการรบที่สามารถทำให้อีกฝ่ายเพลี่ยงพล้ำได้ตลอดเวลาออกมาถึง3แผนการด้วยกัน พวกเขาติดตามกู่ป๋อเหวินมาหลายปี ย่อมรู้ดีว่าแม่ทัพใต้คนนี้ชอบสงครามแบบใด รวดเร็วฉับไว และไม่เลือกวิธีการ นี่แหละคือตัวตนของกู่ป๋อเหวินที่แท้จริง สิ่งที่ฝูมู่หลินเสนอมาก่อนหน้านี้ มีแต่เรื่องประนีประนอมตามประสาสตรีที่ขัดกับแนวการรบในอดีตเท่านั้น ทหารในกองฟังจนปวดหัวทว่าไม่อาจคัดค้าน จึงได้แต่ปล่อยให้นางพูดไป กู่ป๋อเหวินพิจารณาแผนการทั้งหมดจึงเห็นว่าแผนการของรองแม่ทัพฟ่านน่าสนใจที่สุดจึงเริ่มลงมือทันทีทำตามแผนการของฟ่านจีก็แล้วกัน คืนนี้ย่ำค่ำพวกเราจะทะลวงเข้าแกนกลางค่ายทหารของกวนจืออิงทันที การต่อสู้ซึ่งซึ่งหน้าแบบนี้ล่ะที่เขาต้องการ กองทัพของกูปอเหวินไม่ได้หวาดกลัวและอ่อนแอถึงเพียงนั้น แค่ทหารเล็กๆหยิบมือหนึ่งจะไปคณาฝีมือของพวกเขาได้อย่างไร แล้วแผนการก่อนหน้านี้ของแม่นางฝูเล่าขอรับ นายกองคนหนึ่งถามขึ้นมา กูปอเหวินตวัดสายตามองไปยังนายกองคนนั้นทันที ดูเหมือนว่าฝูมู่หลินก็มีความสามารถในการซื้อตัวคนของเขาอยู่เหมือนกัน เช่นนั้นเจ้าก็ไปอยู่กับนาง กองทัพของข้าไม่เคยทำตามการสั่งการของใคร พูดจบชายหนุ่มก็เดินออกจากค่ายทหารไปทันที รองแม่ทัพและนายกองที่ภักดีกับกูปอเหวินครึ่งหนึ่งก็เดินตามเขาไป ยกเว้นรองแม่ทัพหมิงกับนายกองอีก2คนที่ไม่ค่อยเห็นด้วยกับความบ้าระห่ำที่พร้อมจะเอาชีวิตของผู้อื่นไปเสี่ยงตายของกูปอเหวินเป็นอย่างมาก ก่อนหน้านี้ภายใต้การนำทัพของแม่ทัพใต้ แม้ไม่เคยพ่ายแพ้มาก่อน แต่ใครจะรับรองได้ว่ากลยุทธ์บุกจู่โจมซึ่งซึ่งหน้าจะปลอดภัยอย่างแท้จริง กูปอเหวินควรสุขุมให้ได้ครึ่งหนึ่งของแม่นางฟูเสียก่อน พวกเขาถึงจะยอมทำตาม ทหาร3คนนี้เห็นด้วยกับแผนการรบของฝูมู่หลินเป็นอย่างมาก แทบอยากจะเชิดชูนางเป็นแม่ทัพหญิงของตนเสียด้วยซ้ำ รัชทายาทแคว้นปี้เฉินมีความเก่งกาจมากฝีมือ และมีแนวโน้มว่าอีกไม่นานเขาคงรวบรวม5แคว้นได้ การที่เขาพ่ายแพ้กับกูป๋อเหวินก่อนหน้านี้ ทั้งหมดล้วนมาจากการวางแผนอย่างแยบคายของเซียวหวนจงทั้งสิ้น ครั้งนี้ไม่มีเซียวหวนจงมาร่วมทัพ ความสามารถในการวางแผนของกู่ปอเหวินก็ไม่ได้เก่งกาจเหมือนกับกำลังกายของเขา แล้วชายหนุ่มจะสู้กวนจืออิงที่มีพร้อมกันทั้งสองด้านได้อย่างไรสำหรับแคว้นฟางเฟยที่ใกล้จะสิ้นอำนาจวาสนาเต็มที การประนีประนอมต่างหากเล่าที่พวกเขาควรทำ ข้ารำคาญแม่ทัพใต้คนนี้มานานเต็มที พวกเจ้าเล่าคิดเห็นประการใด รองแม่ทัพหมิงเอ่ยถามขึ้นมา ยิ่งเมื่อได้ฟังแผนการอันบ้าระห่ำและไร้รูปแบบด้วยแล้ว เขาก็เริ่มหมดความอดทน นายกองคนที่มีรูปร่างสูงใหญ่หันไปมองทางเพื่อนอีกคน แล้วพยักหน้าให้กัน พวกเราไปปรึกษาเรื่องนี้กับแม่นางฝูดีหรือไม่ เขาเพิ่งทราบได้ไม่นานว่า นอกจากการวางแผนแล้ว ฝูมู่หลินคนนี้ก็ยังรำทวนรำกระบี่เป็นด้วย ข้าเองก็คิดเหมือนกัน นายกองคนที่ตัวเล็กกว่าเอ่ยบ้าง แม่นางฝูมีฝีมือการรบไม่แพ้บุรุษ เมื่อวานนี้นางยังสามารถเอาชนะทหารฝีมือดีในสังกัดของข้าได้ถึง3นายติดกัน ข้าเห็นเองกับตาและยอมรับนาง สตรีที่ไม่กลัวการใช้อาวุธและการเปื้อนเลือด เขายิ่งมองนางอยู่สูงกว่าสตรีธรรมดาทั่วไป หลังจากนั้นทหารทั้ง3นายก็ไปที่กระโจมของฝูมู่หลินด้วยกัน ทันทีที่ทราบเรื่องนี้ ฝูมู่หลินจึงรีบไปขอพบกูปอเหวินพร้อมกับแม่นางฟางเฟยทันที กูปอเหวินอนุญาตให้พวกนางเข้ามา เมื่อฝูมู่หลินกับฟางเฟยเดินเข้ามา พวกนางจึงเห็นว่าชายหนุ่มกำลังเช็ดดาบวงเดือน อาวุธคู่กายอยู่ที่มุมห้อง พวกเจ้ามีเรื่องอะไรถึงได้เข้ามาพร้อมกัน ฟางเฟยรู้ดีว่าเวลานี้กูปอเหวินกำลังไม่พอใจ นางจึงไม่เอ่ยอะไรออกมา หญิงสาวถอยไปด้านหลังครึ่งก้าวอย่างแนบเนียน เพื่อป้องกันลูกหลงที่อาจจะเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาหลังจากนี้ ฝูมู่หลินเพิ่งรู้จักกับกูปอเหวินได้ไม่นาน นางจึงไม่รู้ว่ายามที่บุรุษผู้นี้โมโห เขาจะระบายโทสะออกมาอย่างไร ท่านจะบุกเข้าไปในค่ายของศัตรูซึ่งหน้า ท่านไม่ห่วงชีวิตของทหารในกองทัพเลยหรืออย่างไร ฝูมู่หลินเชิดหน้ากล่าวออกมา กูปอเหวินตวัดดาบวงเดือน2ครั้งตรงหน้า ก่อนที่จะปล่อยให้มันหลุดมือไป ดาบวงเดือนเฉี่ยวผ่านหน้าแก้มของฝูมู่หลินห่างแค่เพียงสายลมเข้าแทรกเท่านั้น เจ้าอย่าได้เข้าใจผิดไปว่าข้าให้ความสำคัญกับเจ้าอย่างแท้จริง ที่สำคัญก็คือฝีมือของเจ้าก็ยังไม่อาจเทียบชั้นกับเซียวหวนจงได้ ก่อนที่ข้าจะจากแผ่นดินนี้ไป ข้าจะให้เจ้าได้เห็นบางอย่างเป็นบุญตา กูปอเหวินเดินผ่านหน้าฝูมู่หลินไป และก่อนจะออกจากกระโจมไป เขาก็ไม่ลืมที่จะหยิบดาบวงเดือนของเขาออกไปพร้อมกัน บนผนังที่ก่อนหน้านี้มีดาบวงเดือนปักอยู่ บนนั้นมีงูพิษขนาดใหญ่ตัวหนึ่งที่ถูกดาบวงเดือนแทงทะลุจนตาย เม็ดเหงื่อบนใบหน้าของฝูมู่หลินผุดพรายออกมา นางเองก็จะแสดงให้กูปอเวินเห็นว่านางต่างหากเล่าที่อยู่เหนือกว่าเซียวหวนจงอย่างแท้จริง แม่นางมู่เจ้าเป็นอะไรหรือไม่ ฟางเฟยนางเองก็รู้สึกไม่สบายใจ เพราะนางมีลางสังหรณ์ว่า เสร็จจากงานนี้แล้วกูปอเหวินจะไม่ได้ใช้งานนางอีกต่อไปแน่นอน นางเป็นถึงหนึ่งในศาสตราวุธทั้ง15ซ้ำยังมีกายเนื้อที่เป็นร่างของจิ้งจอกเก้าหางที่สำเร็จเป็นเซียนแล้ว นางจะยอมให้อาวุธชิ้นอื่นๆอยู่เหนือกว่านางได้อย่างไร ฝูมู่หลินไม่ตอบ หญิงสาวรีบเดินออกจากกระโจมไปอีกคน ฟางเฟยได้แต่เก็บความไม่พอใจเอาไว้ แล้วเดินตามหลังฝูมู่หลินออกมา ค่ำวันเดียวกัน กูปอเหวินนำทัพบุกเข้าไปในใจกลางของค่ายทหารฝ่ายศัตรูทันที พวกเขาเดินทางอย่างรวดเร็ว เกินกว่าความสามารถของมนุษย์ธรรมดา กว่าทหารเฝ้ายามของฝ่ายนั้นจะรู้ว่ากูปอเหวินนำทัพมาถึงแล้ว ก็ช้าจนเกินไป รองแม่ทัพฟ้านและทหารนายกองคนอื่นๆ บุกเข้าทำลายค่ายทหารของกวนจืออิงอย่างเมามัน พวกเขาทั้งหมดไม่ได้ยืดเส้นยืดสายอย่างแท้จริงมานานแล้ว ครั้งนี้จึงไม่คิดไว้ไมตรีให้มากความ กวนจืออิงรีบออกมาดูสถานการณ์ทันที เขาเห็นกูปอเหวินยืนบัญชาการอยู่ตรงหน้า ชายหนุ่มจึงรีบตะโกนออกไป นี่หรือวิธีการรบของแคว้นฟางเฟย ช่างไร้ระเบียบและวิธีการยิง กวนจืออิงรับคันธนูหนักถึง10ช่าง จากทหารคู่ใจมา ธนูสายนี้หากถูกยิงออกไป มันสามารถทำให้คนที่โดนลูกศรตายได้ในทันที หากเจ้าแน่จริง จะกล้าดวลกับข้าตัวต่อตัวหรือไม่ นั้นตาของกูปอเหวินยามนี้ไม่แสดงความรู้สึกใดๆออกมา มือข้างขวาของเขาถือดาบวงเดือนเอาไว้ ข้างซ้ายก็ใช้สำหรับส่งสัญญาณให้ทหารในกองทัพเร่งมือทำลายค่ายทหารแห่งนี้ทิ้งไป เจ้าไม่คู่ควรกับข้า หากอยากสู้จริงๆ เจ้าก็จงไปสู้กับนางตรงโน้น กูปอเหวินชี้ไปยังฝูมู่หลินที่กำลังนำทัพเข้ามาอีกทาง กวนจืออิงเมื่อเห็นว่ากองทัพของแคว้นฟางเฟยมีทัพมาเสริมเขาก็ยิ่งเสียใจ กูปอเหวินใช้วิธีการใดกัน ถึงสามารถเดินทางได้เร็วขนาดนี้ โดยที่เขายังไม่ทันตั้งตัว ฝูมู่หลินเดินตรงเข้ามา นางมองกูปอเหวินอย่างตำหนิ แต่ก็ยังดีที่ว่านางสามารถตามมาช่วยเหลือได้ทัน พวกเรามาทำข้อตกลงกันดีหรือไม่ ฝูมู่หลินถือโอกาสนี้เจรจาสงบศึกเสียเลย กวนเจออิงเริ่มมองเห็นทางรอดขึ้นมา คิดไม่ถึงเลยว่าสตรีของแคว้นฟางเฟยจะโง่เขลาได้ถึงเพียงนี้ ชัยชนะอยู่ตรงหน้าแท้ๆ แต่นางกลับไม่รู้เสียด้วยซ้ำ ชายหนุ่มมองไปทางกูปอเหวิน เห็นว่าทางนั้นก็ไม่ได้สั่งให้คนของตนหยุดมือแต่อย่างใด เจ้าสามารถทำให้เขาสงบลงได้หรือไม่เล่า กวนจื่ออิงยั่วยุนาง ฝูมู่หลินรีบเดินไปหากู่ป๋อเหวินทันที ก่อนที่จะกระซิบบอกเขาเบาๆ เจ้ารีบหยุดมือก่อน ข้ามีแผนที่ดีกว่านั้น ยามนี้ทหารของเราส่วนหนึ่งบุกเข้าวังหลวงของแคว้นปี้เฉินได้แล้ว เราก็แค่แกล้งเจรจาสงบศึกกับกวนจืออิงไปก่อน เพื่อเป็นการถ่วงเวลา นางมั่นใจว่ากูป๋อเหวินจะต้องเห็นด้วยกับแผนการนี้ของนางแน่นอน และนางก็จะได้กู้ศักดิ์ศรีของตนกลับคืนมา เจ้าคิดว่าเจ้าแน่แล้วหรืออย่างไร ฝูมู่หลินเจ้ายังเยาว์นัก บัดนี้ทหารที่เจ้าส่งไปยังวังหลวงของแคว้นปี้เฉินได้ถูกกวนจืออิงล้อมจับเอาไว้หมดแล้ว นี่ถือเป็นแผนการขั้นสุดยอดของรัชทายาทแคว้นปี้เฉินต่างหากเล่า เขาก็แกล้งทำเป็นสู้คนอื่นไม่ได้ก็เท่านั้น กวนจืออิงเมื่อรู้ว่าแผนการของตนถูกเปิดโปง เขาก็เริ่มไม่พอใจ ถึงเจ้าจะรู้ตอนนี้ก็สายไปเสียแล้ว เพราะข้าเองก็ได้ส่งทหารส่วนหนึ่งเข้าไปยังวังหลวงของแคว้นฟางเฟยแล้วเช่นกัน ต้องขอบคุณแผนการทั้งหมดของแม่นางฝูผู้นี้ที่ยังคงมีช่องโหว่อยู่มากข้าจึงมีโอกาสได้รับผลประโยชน์จากแผนการนี้ ฝูมู่หลินเมื่อรู้ว่าตัวเองเสียทีฝ่ายศัตรูเข้าให้แล้ว สีหน้าของนางก็เสียเซียลงไป เวลานี้เองนางก็คิดที่จะสู้ตายกับกวนจืออิงแล้วเช่นเดียวกัน กูป๋อเหวินมองคนโน้นทีคนนี้ที แล้วจึงเอ่ยออกมา เช่นนั้นสนามรบนี้พวกเจ้าก็สู้กันไป เขาส่งสัญญาณให้ลูกน้องที่ภักดีของตนรีบถอนกำลังกลับมา ก่อนที่ทหารเหล่านั้นจะกลับมายืนจัดแถวตามแนวการรบอยู่เบื้องหลังเขาทันที พริบตาเดียวกองทัพของกู่ป๋อเหวินก็ยืนเรียงหน้ากระดานกันอยู่เบื้องหลังของเจ้านายของตัวเอง กวนจืออิงเบิกตาโพลงเริ่มสับสนขึ้นมา ฝูมู่หลินเองนางก็ตกใจ ไปกันเถิดข้าจะได้กลับไปหาเมืองเมืองเสียที ริมฝีปากได้รูปคลี่ยิ้มอย่างอ่อนโยนออกมา กู่เปาเหวินเหวี่ยงดาบวงเดือนออกเป็นวงกว้าง ดาบเล่มนั้นก็กลายเป็นเรือเหาะขนาดใหญ่เช่นกัน รองแม่ทัพหมิงและทหารในกองที่ภักดีเหล่านี้ รีบกระโดดขึ้นเรือเหาะไป กู่เปาเหวินหัวเราะเสียงทุ้มต่ำออกมา เขาเปลี่ยนร่างเป็นโครงกระดูกไม้แดงต่อหน้ากวนจืออิงและฝูมู่หลิน ก่อนจะทะยานขึ้นเรือเหาะไป กู่เป๋อเหวินหัวเราะเสียงทุ้มต่ำออกมา เขาเปลี่ยนร่างเป็นโครงกระดูกไม้แดงต่อหน้ากวนจืออิงและฝูมู่หลิน ก่อนที่จะทะยานขึ้นเรือเหาะไป ทหารบนเรือเหาะทั้งหมดล้วนเป็นแค่เพียงโครงกระดูกทั้งสิ้น ทหารด้านล่างเป็นแค่เพียงมนุษย์ธรรมดา พวกเขาหวาดกลัวจนไม่กล้าสู้รบต่อไป ฝูมู่หลินมองไปทางแม่นางฟางเฟยจึงเห็นว่าสตรีคนนั้นก็ได้หายตัวไปแล้วอย่างไร้ร่องรอยเช่นเดียวกัน กวนจืออิงคือผู้ที่ตั้งสติได้เร็วที่สุด เขาจึงเริ่มกวาดล้างกองทัพแคว้นฟางเฟยทันที ฝูมู่หลินพ่ายแพ้อย่างราบคาบ และถูกรัชทายาทแคว้นปี้เฉินจับเป็นเชลยไป ไม่นานหลังจากนั้น กูป๋อเหวินก็ได้ข่าวว่า กวนจืออิงสามารถรวบรวมทั้ง5แคว้นได้ตามที่เขาต้องการ เป้าหมายต่อไปของรัชทายาทแคว้นปี้เฉินก็คือราชสำนักนั่นเอง